สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thanop .com นะครับ Technology for Living Channel ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมีเครื่องฟอกอากาศแบรนด์น้องใหม่นะครับจะมานำเสนอนะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่บน Thanop .com แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ในตลาดนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Atmosphere จาก Amway นั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะทาง Atmosphere เนี่ยก็มีเครื่องฟอกอากาศนะครับก่อนหน้านี้ออกมา สอง รุ่นนะครับนั่นก็คือ Atmosphere Sky ซึ่งมันมีขนาดที่สูงกว่านี้นะครับรองรับพื้นที่ได้มากกว่านี้นะครับถึง สี่สิบสาม ตารางเมตร แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Atmosphere Drive นะครับนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศภายในรถนะครับซึ่งทั้งสองรุ่นที่ผ่านมาก็มีประสิทธิภาพในการกรองอากาศนะครับที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆอีกด้วยเช่นกันครับมาวันนี้นะฮะนี่คือเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI นะครับชื่อมันก็คือรุ่น MINI หรือว่าไซส์เล็กนั่นเองก็คือมันเป็นขนาดที่ย่อส่วนนะครับของตัว Atmosphere Sky ที่รองรับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกไปนะครับ สี่สิบสาม ตารางเมตร แต่ว่าเครื่องนี้นะฮะรองรับขนาดพื้นที่เพียง สิบเก้า ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับก็เหมาะเอาไว้ใช้ในห้องทำงานนะครับห้องนั่งเล่นขนาดเล็กนะครับหรือว่าห้องครัวนะครับห้องนอนขนาดเล็กอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็ราคาก็จะถูกลงตามอีกด้วยเช่นกันแต่ว่านะครับความสามารถของมันไม่ได้เล็กลงตามเลยทีเดียวเลยครับ โดย Atmosphere MINI นี้นะครับแน่นอนฮะเป็นแบรนด์ Amway นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้ถูกทดสอบมาแล้วนะครับว่ามันสามารถที่จะกรองสิ่งปนเปื้อนในอากาศต่างๆรวมไปถึงสารเคมีได้ สามร้อย กว่าชนิดเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ได้ผ่านการทดสอบนะครับและรับรองจาก สอง สถาบันหลักๆนะครับนั่นก็คือสถาบัน Allergy UK นะครับซึ่งสถาบันนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ได้ทำการทดสอบแล้วก็ค้นคว้าวิจัยในเรื่องของโรคภูมิแพ้หรือว่าสารก่อภูมิแพ้ในอากาศต่างๆนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ได้ผ่านมาตรฐานการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะไปดูผลการทดสอบการรับรองต่างๆได้จากเว็บไซต์ allergy uk dot org นะครับในขณะที่อีกหนึ่งอย่างนะครับการรับรองผ่านมาตรฐานนะครับเครื่องนี้เนี่ยก็คือได้ผ่านมาตรฐานนะครับของสมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหรือชื่อของมันก็คือ AHAM นะครับซึ่งก็จะส่วนมากเนี่ยจะรับรองนะครับเครื่องฟอกอากาศที่เกรด top ๆนะครับแล้วก็จำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับและแน่นอนนะครับ Atmosphere MINI เครื่องนี้นะฮะก็ได้ผ่านมาตรฐานที่เขาเรียกว่า AHAM Verifide อีกด้วยเช่นกันก็ได้รับโลโก้ แล้วก็เครื่องหมายต่างๆ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับมีการกรองอากาศอยู่ทั้งหมด สาม ชั้นหลักๆ ด้วยกันนะครับ ได้แก่ชั้นแรกนะครับ ก็คือชั้นกรองหยาบนะครับ หรือว่าชั้นต้นนั่นเองกรองชั้นนอกสุดนะฮะ หน้าที่ของชั้นนี้นะครับก็คือการกรองฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม ขนสัตว์ละอองเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับ ก็จะถูกดักเอาไว้ด้วยชั้นนี้นะครับ ในขณะที่ชั้นถัดไปนะครับชั้นที่สองนะฮะนั่นก็คือการกรองชั้นคาร์บอนนะครับ มีหน้าที่ในการกรองกลิ่นนะครับไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับ กรองสารเคมีต่างๆ สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายนะครับกลิ่นควัน ควันบุหรี่ ควันที่เกิดจากยานพาหนะต่างๆ รวมไปถึงสารเคมีต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของการกรองชั้นที่สองนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ นี่คือไฮไลท์ของมันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือชั้นสุดท้ายชั้นที่สาม คือการกรองฝุ่นครับ ด้วยแผ่นกรอง HEPA นะครับ ซึ่งแผ่นกรองนี้นะฮะทาง HEPA ของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะกรองฝุ่นละอองนะครับขนาดเล็กนะครับที่มีอนุภาคเล็กสูงสุดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็ถือว่ามันสามารถที่จะกรองฝุ่นได้เล็กกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่ามากๆ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ
ในขณะที่ความสามารถอื่นๆนะครับของเจ้าเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI เครื่องนี้นะฮะมันก็ยังมีโหมดอัตโนมัตินะครับที่มีหน้าที่ปรับระดับความแรงของพัดลมดูดอากาศขึ้นลงตามคุณภาพอากาศภายในห้องนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยด้านในของมันมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามันตรวจแล้วนะครับคุณภาพอากาศแย่ มันจะทำให้เครื่องนี้เนี่ยทำงานได้แรงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้กำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศต่างๆ ฝุ่นละอองสารเคมีเชื้อโรคอะไรต่างๆ ออกไปโดยเร็วที่สุดนั่นเองครับ ในขณะที่เครื่องนี้นะครับก็ยังมีโหมดกลางคืนนะครับหรือว่า Night Mode มาช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นทั้งตลอดคืนอีกด้วยเช่นกันนะครับ โดยมันนะฮะเมื่อเปิดโหมดนี้มันจะปรับความแรงของพัดลมให้เงียบที่สุดนะครับ รวมไปถึงแสงไฟต่างๆ ที่อยู่บนแผงควบคุมของตัวเครื่องก็จะดับลงนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีการป้องกันนะครับที่เรียกว่า Child Lock นะครับก็คือการป้องกันการกดปุ่มเล่นบนตัวเครื่องโดยเด็กนะครับหรืออาจจะไปเผลอกดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิด Child Lock ตรงนี้ได้นะครับ ความสามารถตรงนี้เนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน Atmosphere Connect นะครับซึ่งแอปนี้นะฮะ Atmosphere Connect เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการควบคุมเครื่องฟอกอากาศจาก Atmosphere ได้หลากหลายรุ่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Atmosphere MINI Atmosphere Sky นะครับ แล้วก็ได้หลายเครื่องอีกด้วยเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งผ่านระบบ Wi-Fi นะครับที่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผ่าน Bluetooth นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องนี้ได้อีกด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความสามารถอื่นๆของเครื่องนี้นะครับ มีอะไรอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ รับรองว่ามีอีกเพียบเลยทีเดียวครับ
มาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI จาก Amway กันดูนะครับว่าส่วนไหนใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มจากขนาดความสูงของตัวเครื่องนี้กันก่อนนะครับ เครื่องนี้เนี่ยมีความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก เซนติเมตรนะครับ เรียกได้ว่าจะวางบนพื้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะนำไปวางบนโต๊ะบนตู้อะไรต่างๆ ก็ดีเช่นกันนะครับ ส่วนแรกนะครับนั่นก็คือนี่ครับ นี่คือฝาปิดด้านหน้านะครับ สีขาวๆตรงนี้นะฮะนี่ฮะลงมาถึงข้างล่างตรงนี้นะครับ หรือว่า front shield นะครับ ก็มีหน้าที่เอาไว้ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องอากาศเข้านะครับ มีหน้าที่เป็นช่องอากาศเข้าไปในตัวด้วยนะครับ คืออากาศเนี่ยสามารถเข้าได้ สี่ ทิศทางหลักๆนะครับ ก็คือตรงกลางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างก็ได้นะฮะ ก็คือเหมือนกับบังคับให้อากาศเนี่ยถูกดูดเข้าได้หลากหลายทิศทางด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับ ยึดติดด้วยแม่เหล็กเท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เวลานำเข้านำออกเนี่ยมันง่ายนะครับ มันเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลดสลักล็อกหรืออะไรใดๆนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่คือแผงควบคุมเครื่องนะครับ สีดำๆตรงนี้นะฮะ ก็จะมีปุ่มกดหลักๆอยู่ สอง ปุ่มด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่คือปุ่มปรับระดับความแรงของพัดลมนะครับ ที่เป็นรูปพัดลมนี่แหละนะครับ ตรงๆเลย ส่วนด้านขวาตรงนี้นะฮะ นี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนอื่นๆนะฮะ จะเป็นไฟแสดงสถานะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนเปิดใช้งานเครื่องจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ Atmosphere MINI นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สวยงามดีนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือแผ่นกรองอากาศแบบ all in one นะครับ หรือทางแบรนด์เขาเรียกว่าแบบ three in one นะครับ นี่ฮะ three in one filter นะครับ คือด้านในเนี่ยมันจะมีการกรองทั้งหมด สาม ชั้นหลักๆด้วยกันนะครับ เหมือนที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ภายในเซตนี้นะฮะ ในชุดนี้ชุดเดียวในกล่องนี้เลยนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ข้างในสุดก็คือจะเป็นตะแกรงนะครับ กลมๆตรงนี้นะฮะ ป้องกันนิ้วนะครับ หรือว่าป้องกันอันตรายจากพัดลมดูดอากาศนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ มาดูส่วนประกอบด้านหลังของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ก็นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือส่วนของที่จับนะครับ ที่ผมบอกนะฮะเนี่ยจับสอดนิ้วเข้าไปได้เลย ได้ประมาณ สี่ นิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยกไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นซี่ๆตรงนี้นะฮะ นี่คือช่องอากาศออกนะครับ หรือว่า Air Outlet นั่นเองนะครับ อากาศที่ถูกดูดเข้ามาจากด้านหน้านะครับ สี่ทิศทางที่บอกไปนะครับ ก็จะถูกปล่อยออกมาจากตรงนี้นะครับ ด้านหลังขึ้นข้างบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายไฟนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมัน มีเป็น ที่ม้วนเก็บสายด้วยนะครับนี่ครับ แบบนี้นะฮะม้วนได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัวสายไฟเขาเนี่ยนะครับที่ให้มาเนี่ยความยาวมันมากถึง สองจุดแปด เมตรนะครับเกือบสามเมตรกันเลยทีเดียวยาวมากๆนะครับตัวนี้ผมชอบนะครับแล้วยิ่งชอบไปอีกนะฮะเพราะว่ามันมีที่ม้วนเก็บพับสายไฟด้วยนะครับ มาลองเปิดเครื่องใช้งานกันดูนะครับก็ ตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกไปมีแค่สองปุ่มเท่านั้นนะครับเมื่อต้องการเปิดเครื่องเนี่ยกดปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับแตะเบาๆก็เปิดแล้วนะครับ พอเปิดมาเนี่ยนะฮะตอนนี้เครื่องผมนะครับอยู่ใน โหมด A นะครับก็คือโหมดออโต้นะครับวิธีการที่จะเปลี่ยนโหมดหรือว่าปรับระดับความแรงของพัดลมเนี่ยก็ควบคุมด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับที่เป็นรูปพัดลมนะฮะกดไปนะครับ พอกดอันนี้ปุ๊บเนี่ยจะสังเกตดู มันจะเป็น ปุ่ม A เนี่ยไฟจะหายไปแล้วนะครับก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับก็คือความแรงของพัดลมในระดับเบาสุดนะครับ สอง แรงขึ้นนะครับได้ยินเสียงไหมฮะแรงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สาม นะครับอันนี้คือแรงที่สุดนะครับ ก็กินไฟนะครับแม้จะแรงที่สุดนะฮะไม่ถึงสามสิบวัตต์เท่านั้นเองครับก็เทียบกับหลอดไฟเนี่ย ประมาณสามหลอดนะครับสิบวัตต์สามหลอดเท่านั้นเองนะครับถือว่าประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นโหมดออโต้นะครับ อันนี้นะฮะพอกดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็น รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้นะครับนี่คือโหมดนอนหลับหรือว่า Night Mode นั่นเองนะครับเป็นโหมดกลางคืนนะแล้วแต่จะเรียกนะครับเพราะโหมดกลางคืนเนี่ยจะสังเกตว่าไฟบนตัวเครื่องจะดับหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟสีแดงอ่อนๆนะครับไม่ได้สว่างมากแล้วก็พัดลมเนี่ยเงียบกริบเลยนะครับมันเบากว่า เบอร์หนึ่งอีกนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับก็จะกลับมาแล้วไฟสว่างแล้วเห็นไหมฮะไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวอธิบายไฟตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้คือไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศนะครับจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงครับอันนี้สีเขียวคือว่าปกตินะครับสีเหลืองควรจะต้องเปลี่ยนในไม่ช้านะครับแล้วก็สีแดงคือต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้นะครับเพื่อคงประสิทธิภาพการกรองอากาศเอาไว้นะครับส่วนนี้นะนี่คือ ไฟแสดงสถานะคุณภาพอากาศนะครับปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับว่าห้องคุณเนี่ยหรือว่าห้องผมตอนนี้อากาศเป็นอย่างไรนะครับสีเขียวคือปกตินะครับ แล้วมันจะมีสีเหลืองนะครับคุณภาพอากาศปานกลางนะครับแล้วก็สีแดงคือคุณภาพอากาศแย่นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับโหมดอัตโนมัตินะครับถ้าสมมติอากาศแย่เนี่ยพัดลมจะแรงขึ้นอัตโนมัติทันทีเพื่อที่จะกำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศต่างๆสารเคมีให้ออกไปโดยเร็วที่สุดนะครับ ส่วนนี้คือไฟแสดงสถานะการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันกันบ้างครับ มาดูการใช้งานนะครับบนแอปพลิเคชัน Atmosphere Connect นะครับ นี่คือแอปที่ใช้บน iOS นะครับ บน iPhone นะฮะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โดยนะครับหน้าตาของมันนะครับก็จะประมาณนี้นี่คือหน้าจอ ด้านนอกนะครับของมันเมื่อเปิดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ จะมีแสดงนะครับค่า outdoor air quality นะครับก็คือคุณภาพอากาศภายนอกนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะไปดึงข้อมูลมาจาก Brisometer นะครับ ดึงมาจากอินเทอร์เน็ตดึงออนไลน์มานะครับ สี่สิบหก ก็ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นักนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถเพิ่มเครื่องได้อีกนะครับ ในกรณีถ้าเรามีหลายเครื่องนะครับ คือมันสามารถใช้ได้กับ Atmosphere MINI ด้วยนะฮะ แล้วก็ Atmosphere Sky นะครับ เครื่องใหญ่ได้อีกด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูข้างด้านในกันนะครับ นี่คือข้างในนะครับ ข้างในเนี่ย Inside Air จะเป็นเกรดสีเขียวนะครับ ก็คือคุณภาพอากาศดีเยี่ยมนะครับ สังเกตจากตรงไฟแสดงสถานะคุณภาพอากาศตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะเครื่องนี้ทำประสิทธิภาพได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูที่สไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ ก็เริ่มจาก Filter Life Remaining นะครับ นี่คืออายุการใช้งานของแผ่นกรองอากาศที่เหลือนะครับ ก็คือ อายุการใช้งานของผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือยังเหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ มีความละเอียดพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้ง เวลาอัตโนมัติในการเปิดโหมดกลางคืนนะครับ สมมุติว่าเราจะเริ่มนอนกี่โมงกี่ยามเราสามารถเข้ามาเซตได้เลยนะครับเนี่ยฮะจะเซตได้เลยว่าจะเอาวันไหนบ้างอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเปิดปิดเครื่องนะครับ คือ Night Mode เนี่ยเครื่องยังทำงานอยู่ แต่ว่าจะเบาลงนะครับ ไฟดับลง แต่ว่า Auto Schedule ตรงนี้เนี่ยคือเปิดปิดเครื่องเลย เปิดหรือปิดนะครับ มีแค่ สอง สถานะนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเวลาได้เช่นกันนะครับ ได้สาม สามงานเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถตั้งได้อย่างละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานสรุปการ ใช้งานนะครับว่านี่ฮะเปิดไปเท่าไหร่ อย่างไรนะครับ ใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับเป็น Child Lock นะครับ ก็คือปุ่มล็อกปุ่มกดบนตัวเครื่องนะครับ ถ้ากด on เมื่อไหร่เนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะ ไปกดอะไรบนตัวเครื่องนี้ได้แล้วนะครับนี่ฮะจะกดไม่ได้แล้วนะครับ ป้องกันเด็กนั่นเองนะฮะ Night Mode นะครับ อันนี้คือสามารถสั่งเองได้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ตั้งเวลาไว้ เราสามารถสั่งเองตอนนี้ก็ได้นะครับ กดปุ๊บ เป็น Night Mode แล้วนะครับนี่ฮะไฟดับ แต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ จะสังเกตว่าเสียงเงียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็เป็นสีเข้มด้วยนะครับ แสดงถึง กลางคืนอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าสมมติผมเปิดเป็นกลางวันเห็นไหมครับ สว่างขึ้นนะครับ Auto Mode ก็เช่นกันนะครับ สมมติปรับไปเป็น auto นะครับ ตัว A ตรงนี้จะสว่างขึ้นมานะครับ ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ตามคุณภาพอากาศภายในห้อง และอีกอันนึงก็คือเปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะครับ ตรงนี้คือปรับ ความแรงของพัดลมนะครับ นี่เบอร์สามเลยนะฮะผมเปิดเบอร์สามเลย เสียงดังลั่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI เครื่องนี้นะครับ สำหรับข้อดีหรือว่าประโยชน์ของมันนะครับ ผมได้พูดมาหมดแล้วนะครับ ในส่วนของจุดสังเกตของมันก็มีอยู่เล็กน้อยเท่านั้นครับ นั่นก็คือในเรื่องของเสียงที่อาจจะแอบดังไปนิดนึงนะครับ ในกรณีถ้าเราเปิดในระดับที่แรงที่สุดนะครับ แต่ถ้าระดับอื่นก็ถือว่ารับได้ครับสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้าของตัวเครื่องนี้นะทาง Amway เนี่ยเขามีมาให้มากถึง สาม ปีด้วยกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการรับประกันความพึงพอใจนะครับ ที่สามารถคืนสินค้าได้ภายใน เก้าสิบ วัน ตามเงื่อนไขที่กำหนดอีกด้วยเช่นกันครับสำหรับช่องทางการสั่งซื้อเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI นี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านนักธุรกิจ Amway ที่มีอยู่ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ในขณะที่ช่องทางการติดต่อกับทาง Amway นะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่แสดงขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดบทความรีวิวเครื่องฟอกอากาศ Atmosphere MINI นี้นะครับ ผมได้เขียนเอาไว้อย่างละเอียดนะครับ ละเอียดกว่าในคลิปนี้แน่นอนนะครับ เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ Thanop ดอท คอม นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมเองต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ